สวัสดีค่ะวันนี้เราพามาทำปอเปี๊ยะสดสูตรโบราณนะคะเป็นสูตรที่น้ำราดเข้มข้นแล้วก็อร่อยมากเราก็ได้สูตรมาจาก channel วังไกลกังวลนะคะแล้วก็นำมาปรับสูตรเล็กน้อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นปอเปี๊ยะสดราดน้ำแล้วนะคะแล้วก็ทานคู่กับ มัสตาร์ดค่ะ แบบโบราณเขาจะใส่มัสตาร์ดลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะแล้วก็มี น้ำส้มพริกดองค่ะอันนี้ถ้าหากว่าใครชอบทานเปรี้ยวก็สามารถเติมได้ นี่นะคะน้ำราดที่สูตรเด็ดมากค่ะนี้ทั้งข้น ทั้งรสชาติเข้มข้นแล้วก็ กลิ่นหอมมากค่ะเราไม่ได้ใส่แป้งเยอะมากนะคะน้ำจิ้มเราก็ข้นอยู่แล้วค่ะก่อนใส่แป้งแล้วก็จะมีเครื่องเคียงต่างๆเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ แล้วก็มาเตรียมเครื่องที่จะห่อปอเปี๊ยะก่อนนะคะทอดไข่เจียวแล้วก็หั่นเป็นเส้นนะคะเสร็จแล้วก็นำกุนเชียงมาทอดทั้งเส้นนะคะถ้าหากว่าเราเอากุนเชียงมาหั่นก่อนแล้วทอดมันจะงอนะคะหลังจากนั้นเราก็นำเต้าหู้มาทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาต้มพะโล้นะคะเราจะผัดสามเกลอนะคะใส่น้ำมันอันนี้น้ำมันหมู รากผักชีกระเทียมพริกไทยตำละเอียดนะคะแล้วก็นำมาผัด นี่พอเครื่องหอมแล้วก็ใส่ น้ำเลยนะคะถ้ามีน้ำซุปก็ใช้น้ำซุปนะคะ นี่เราไม่มีน้ำซุปเราใช้น้ำเปล่า ผงพะโล้ก็ประมาณ ครึ่งช้อนถึง1ช้อนนะคะ เกลือนี่ครึ่งช้อนกินข้าวนะคะถ้าหากว่ากลัวเค็มไม่แน่ใจให้ค่อยๆใส่เกลือลงไปนะคะน้ำตาลทรายไม่ขัดสี1ถ้วยตวงหรือประมาณ200กรัมค่ะ ซีอิ๊วดำ1ช้อนกินข้าวค่ะ ซีอิ๊วขาว3ช้อนกินข้าว ปรุงรสเสร็จนะคะเราก็นำเต้าหู้ที่เราทอดใส่ลงไปต้ม เราทอดเต้าหู้เพราะว่าเต้าหู้จะได้ไม่ขาดง่ายนะคะทอดแล้วมันจะอยู่ทรงดีค่ะ แล้วก็ต้มให้เต้าหู้ดูดน้ำพะโล้ให้เข้าเนื้อดีๆนะคะประมาณสัก20นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะเต้าหู้พะโล้ต้มมาครบ20นาทีแล้วนะคะจะต้มนานกว่านี้ก็ได้นะคะให้เข้าเนื้อเยอะๆเดี๋ยวเราไปกรองออกค่ะเอาแต่เต้าหู้แล้วก็น้ำเดี๋ยวจะนำมาทำน้ำราดปอเปี๊ยะนะคะ ใช้น้ำมันหมูเจียวค่ะจะได้หอมๆนี่เดี๋ยวเรามาเจียวหอมแดงกับหางต้นหอมซอยนะคะอันนี้คือเป็นส่วนประกอบของน้ำจิ้มนะคะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้น้ำจิ้มหอมนะคะ ค่อยๆเจียวใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะในการเจียวเดี๋ยวจะไหม้ได้ สูตรปอเปี๊ยะสดนี้แล้วก็นำสูตรมาจาก channel ของวังไกลกังวล แล้วก็ได้ดัดแปลงเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่นเพิ่มงาขาวลงไปเพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มก็จะข้นขึ้น และพะโล้เราก็จะเพิ่มสามเกลอลงไปนะคะ เจียวจนหอมแดงเปลี่ยนสีนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนสีมาเยอะแล้วค่ะ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไปต้ม ให้หอมนิ่มๆนะคะ ให้หอมแดงแล้วก็ต้นหอมมันนิ่มกว่าเดิม แล้วจะนำไปปั่น ต้มสักพักหนึ่งนะคะ ให้มันนิ่มเยอะๆเลย จะได้ปั่นละเอียดละเอียด ก็นิ่มพอใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟ นำไปปั่นเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็นำน้ำที่เตรียมไว้เทล้างกระทะนะคะ เครื่องของเราจะได้ออกหมดนะคะ อันนี้เป็นบ๊วยเค็มดองนะคะ แกะเม็ดออก ใช้ประมาณ 6-7 เม็ดนะคะ อันนี้จะออกเค็มนะคะ จะทำให้หอมบ๊วยด้วยนะคะ น้ำจิ้ม ลงไปปั่นพร้อมกัน งาขาวคั่วนะคะ อันนี้ก็เพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มความข้นให้กับน้ำจิ้มนะคะ ใส่ลงไปปั่นด้วยเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำอีกหน่อยนะคะ ให้พอท่วมนิดหน่อยค่ะ นี่เนื้อก็ละเอียดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปทำน้ำราดเลยนะคะ น้ำพะโล้ที่เรากรองออกเมื่อกี้นะคะ รวมกันไปเลยค่ะ นำน้ำที่เตรียมไว้นะคะ ล้างโถ แล้วก็เติมน้ำที่เตรียมไว้ให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟแล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสเลยค่ะ ใส่เกลือ1ช้อนกินข้าวนะคะ ถ้าไม่แน่ใจนะคะ เกลือเนี่ยต้องค่อยๆใส่นะคะ แล้วเราก็เติมทีหลังได้ค่ะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำ น้ำส้มสายชูค่ะ หรือเราจะใส่น้ำมะขามเปียกก็ได้นะคะ ถ้าเราอยากจะให้สีมันเข้มกว่านี้อีกนะคะ ก็เติมเพิ่มได้อีกนะคะ ก็จะเพิ่มให้สีมันเข้มขึ้นกว่านี้อีกหน่อยนะคะ น้ำมันหอยนะคะ พูนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำจิ้มเดือดนะ แล้วค่อยใส่แป้งลงไปนะคะ นี่เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็ ละลายน้ำ เล็กน้อยค่ะ น้ำราดปอเปี๊ยะเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปเลยนะคะ ค่อยๆใส่ คนให้ละลายเข้ากันดีนะคะ เนี่ยค่ะมันเริ่มเดือดแล้ว ใส่แล้วก็คนไปด้วยค่ะ น้ำราดปอเปี๊ยะเราก็ข้นอยู่แล้วนะคะเพราะเราใส่งาขาวคั่วลงไปปั่นด้วยนะคะมันก็จะข้นนี่ก็จะให้ข้นกว่าเดิม นี่จะปิดไฟเลยนะคะเพราะว่ามันเดือดแล้ว ถ้าอยากจะให้มันเหนียวมากกว่านี้เราก็ผสมแป้งเพิ่มลงไปอีกได้นะคะ ข้นมากค่ะเข้มข้นมากน้ำราดปอเปี๊ยะเรา เครื่องปอเปี๊ยะนะคะถ้าหากว่าดั้งเดิมก็จะมีหมูตั้งด้วยนะคะเราหาซื้อไม่ได้นะคะเราก็มีเท่านี้นะคะนี่เป็นเต้าหู้ทอดที่นำไปต้มพะโล้นะคะให้เข้าเนื้อกุนเชียงทอดเป็นชิ้นก่อนนะคะแล้วก็นำมาหั่นเป็นเส้นทีหลังไข่เจียวแล้วก็ซอยเป็นเส้นนะคะอันนี้ถั่วงอกลวกน้ำให้สุกนะคะถ้าใครไม่ชอบแบบสุกมากก็ลวกแป๊บเดียวนะคะอันนี้ก็จะเป็นแตงกวาหรือแตงร้านก็ได้นะคะอันนี้เป็นแตงกวาถ้าหากว่าเราทำขายเราจะต้องเอาเม็ดด้านในออกนะคะแต่ถ้าเราทำทานเองเราทานเม็ดด้านในด้วยก็ไม่ต้องเอาออกค่ะทานคู่กับต้นหอมนะคะพริกแดงนี้ผักชีก็เอาไว้แต่งหน้าแล้วก็ทานคู่กันก็อร่อยค่ะ ถ้าใครชอบทานเปรี้ยวนะคะก็จะมีพริกดองเอาไว้ทานคู่กับปอเปี๊ยะสดค่ะแผ่นปอเปี๊ยะนะคะเราต้องเก็บไว้ไม่ให้โดนลมนะคะผ้าขาวบางห่อไว้ก็ได้นะคะเดี๋ยวมันจะแข็งนะคะเดี๋ยวเราจะหยิบออกมาทีละแผ่นนะคะแล้วก็เอาผ้าขาวบางปิดไว้เพื่อกันแป้งแข็งค่ะเดี๋ยวเรามาห่อปอเปี๊ยะสดกันเลยค่ะ เต้าหู้ กุนเชียงนะคะ ถั่วงอก แตงกวา ไข่เจียว นี่จะใส่ต้นหอมลงไปถ้าใครไม่ชอบต้นหอมก็ไม่ต้องใส่ลงไปได้นะคะ ม้วนเลยค่ะ แล้วก็ราดน้ำราดปอเปี๊ยะสูตรโบราณเข้มข้นค่ะหอมงามากค่ะแล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศหลายอย่างนะคะรสชาติเข้มข้นมากค่ะแล้วก็โรยไข่เจียวซอยนิดหน่อย พริกชี้ฟ้าแดงอันนี้ต้นหอมในสวนนะคะมันจะยืดๆหน่อย ใส่มัสตาร์ดตามสูตรโบราณเลยนะคะเสิร์ฟคู่กับน้ำส้มพริกดองนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะหาซื้อทานยากมากค่ะแล้วก็ร้านที่อร่อยอร่อยนะคะส่วนมากก็จะอยู่ในกรุงเทพนะคะตามต่างจังหวัดก็มีร้านที่อร่อยอร่อยนะคะแต่หาทานยากมากค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของพวกเราค่ะและสามารถพูดคุยสอบถามกับเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking นะคะอย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ